ปัญหาท้องผูกมีสาเหตุจากการรับประทานอาหารที่มีกากใยและน้ำไม่เพียงพอ รวมถึงออกกำลังกายน้อย ทำให้การเคลื่อนไหวของลำไส้ลดลง วันนี้ทางเราจึงสร้างสรรค์เมนูใหม่ที่มีใยอาหารและพรีไบโอติกเป็นส่วนประกอบ ได้แก่ถั่วแดงและลูกเดือย นั่นคือเมนูนมลูกเดือยทรงเครื่อง ที่มีใยอาหาร สี่จุดแปด กรัมต่อหนึ่งที่ อีกทั้งเรายังใช้อาหารทางการแพทย์ที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำ ที่ผู้ป่วยเบาหวานสามารถรับประทานได้ค่ะ คุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งที่ให้พลังงาน เก้าสิบแปด กิโลแคลอรี่ค่ะ ส่วนประกอบของนมลูกเดือยทรงเครื่องได้แก่ ถั่วแดงหลวงแห้ง ลูกเดือยแห้ง น้ำตาลทราย ข้าวโพดหวานต้มสุก อาหารทางการแพทย์ ดัชนีน้ำตาลต่ำ ผงวุ้น ใบเตย และเม็ดแมงลักค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด หรือผู้ที่ต้องการลดพลังงาน สามารถใช้สารให้ความหวานแทนได้ค่ะ เราจะแบ่งวิธีทำเป็น สาม ส่วนดังนี้ค่ะ ส่วนที่หนึ่ง วุ้นใบเตยอาหารทางการแพทย์ดัชนีน้ำตาลต่ำ เราจะเริ่มจากการนำผงวุ้นแช่ในน้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เป็นเวลา สิบ นาที ให้ผงวุ้นอิ่มน้ำก่อนค่ะ ใช้ไฟกลาง คนผงวุ้นให้ละลายจนใส ผสมน้ำใบเตย สองร้อย มิลลิลิตร รอจนเดือด ยกลงและใช้น้ำที่ได้ชงอาหารทางการแพทย์ค่ะ ในอัตราส่วนน้ำ สามร้อย มิลลิลิตร ต่ออาหารทางการแพทย์ ยี่สิบสี่ กรัม คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วนำมากรอง ผสมเม็ดแมงลัก เทลงพิมพ์ นำไปแช่ตู้เย็น หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อรอให้วุ้นเซ็ตตัวค่ะ ระหว่างรอวุ้นเซ็ตตัวเรามาเริ่มทำส่วนที่สองกันต่อเลยค่ะ ส่วนที่สอง ถั่วแดงกวน ล้างถั่วแดงด้วยน้ำสะอาดและแช่ถั่วแดงหนึ่งคืน นำถั่วแดงที่แช่ไว้มาล้างน้ำสะอาดอีกครั้ง ต้มประมาณหนึ่งชั่วโมง หรือจนถั่วแดงสุกและนิ่ม ปั่นถั่วแดงกับน้ำเปล่าจนละเอียด กวนถั่วแดงโดยใช้ไฟกลาง เติมน้ำตาล และกวนถั่วแดงจนถั่วแดงแห้งค่ะ ส่วนที่สาม นมลูกเดือย ล้างลูกเดือยด้วยเกลือประมาณ สองถึงสาม รอบ เพื่อลดกลิ่นสาบของลูกเดือย และล้างต่อด้วยน้ำสะอาด สี่ถึงห้า รอบ จากนั้นแช่ลูกเดือยไว้หนึ่งคืนค่ะ นำลูกเดือยมาล้างน้ำสะอาดอีกครั้ง นำไปต้มเป็นเวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที หรือจนลูกเดือยสุก ปั่นลูกเดือยกับน้ำร้อนให้ละเอียด และเติมน้ำร้อนให้ได้ปริมาตรรวม หนึ่งพัน มิลลิลิตร กรองกากของลูกเดือยออก เติมน้ำตาล และคนน้ำตาลให้ละลายค่ะ เมื่อได้ส่วนผสมครบทั้งสามส่วนก็มาเตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เริ่มจากการใส่ถั่วแดงกวน วุ้นอาหารทางการแพทย์ดัชนีน้ำตาลต่ำ นมลูกเดือย และโรยหน้าด้วยข้าวโพดหวานต้มสุก เท่านี้ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ นมลูกเดือยทรงเครื่องเป็นเมนูใหม่ที่อยากให้ทุกคนลองทำและลองรับประทาน รับรองค่ะว่าทำได้ง่าย รสชาติอร่อย อาจจะใช้เวลาในการทำนาน แต่คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่อยากเพิ่มส่วนผสมอื่น ก็สามารถเพิ่มได้ตามใจชอบเลยค่ะ